เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวาน ปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือลอย หยาดมาแล้วอย่าช้า
จะตั้งชื่อภาพว่ายังไงดีล่ะกระหม่อม
ลอย
ช่วยกันคิดสิ
เจ้าหญิงตกยากดีไหมเพคะ
คงไม่ดีมั้งคะ เพราะฉันไม่ใช่เจ้าหญิง
แต่ก็เหมือนเจ้าหญิงหรือจะว่าอีกทีเจ้าหญิงเหมือนคุณอุมานะคะ
คงจะต้องกลับก่อนแล้วล่ะค่ะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
คุณอุมาอาจจะมีธุระก็ได้ แต่พรุ่งนี้ต้องมาใหม่นะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยรูปจะไม่เสร็จ
พี่นุรีบไปส่งคุณอุมาสิ
คุณอุมาเขาขี่ม้ามา
โอ้เอ้ยก็ไปส่งที่ม้าสิท่องจริงๆ
ทูลลาเพคะ ป้านุ่มจ้า
ค่ะ
ไปนะคะคุณนุคุณมาศ
ขอโทษครับคุณอุมา ผมเดินไปส่งที่หน้าบ้านนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ขอตัวไปในครัวก่อนนะคะ
ท่าทางคุณวิษณุดูเหมือนจะพอใจคุณอุมาเหมือนกันนะเพคะ
ก็คงจะอย่างนั้น
แล้วจะทรงทำยังไงล่ะเพคะ
โธ่ นุ่มจ๊ะ นุ่มจะให้ฉันทำยังไงอ่ะ
ก็ถ้าทรงพอพระทัย
แต่ถ้าเขาไม่ใช่ท่านหญิงอุมารังสีขวัญใจของนุ่มล่ะ
ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนี่เพคะ แต่นุ่มว่าใช่
ถึงจะใช่ มันก็อยู่ที่ใจของท่านหญิงเอง ท่านหญิงไม่ใช่สิ่งของที่เราจะแย่งชิงมันได้ง่ายๆนะ
แต่ถ้าทรงชักช้า
นุ่ม แผ่นดินไม่ไร้เท่าใบพุทราหรอกนะ จะมัวมาคิดมากให้กลุ้มใจอยู่ทำไม จริงไหม
วางนะคะเอามือวางบนเปียโนนี่วางอย่างนี้นะคะ ไหนลองสิคะ เอาวางให้มือสบายๆนะคะเหมือนเราเอาวางไว้บนหัวเข่าอย่างนี้เห็นไหมดูมือเวลาวางบนหัวเข่าเห็นไหมไม้มือจะเป็นทรงนี้เอาขึ้นมาใหม่วางบนเปียโนนะคะโด นี่นะคะ เราค่อยๆกดนี่กดตามครูนะคะ โด เร มี ฟา โซ นี่ใช้ตรงนี้ ใช้ตรงนี้นะคะตรงนี้ นะคะค่อยๆกดเอาใหม่ไหนลองสิคะ นี่อันนี้ต้องนิ้วโป้งนะคะ โด ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่น้ำหนักต้องมากกว่านี้นะคะเอาใหม่แล้วน้ำหนัก แจ๋วคะครูว่าวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะ คุณแจ๋วคะ คือ คุณพี่กลับมาแล้ว แล้วคุณพี่ก็เหนื่อยๆคงอยากจะพักผ่อน เราอย่ารบกวนคุณพี่เลยนะคะ นะคะ ใครคะ
ฉันเอง
มีธุระอะไรเหรอคะ
เธอจะให้ฉันยืนพูดอยู่ข้างนอกเนี่ยเหรอ
ขอโทษค่ะ
เธอพอจะสละเวลาสัก 2-3 นาทีแล้วลงไปคุยกับฉันข้างล่างได้ไหม
ถือว่าเป็นนายจ้างสั่งได้สั่งเอา
ตะกี้เธอว่าไงนะ
เปล่าค่ะ
นั่งสิ
ถ้า2-3 นาทีฉันยืนได้ค่ะ
งั้นก็ตามใจเธอ
ฉันกลัวจะเสียมารยาทยืนค้ำหัวนายจ้าง
ฉันไม่เคยถือว่าเธอเป็นลูกจ้างของฉันเลยนะอุมา เรามาคุยเรื่องเมื่อเช้าดีกว่า
มันจบไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
มันยังไม่จบถ้าเธอไม่เข้าใจ
แต่ฉันคิดว่า
หรือว่าเข้าใจผิดประเภทคิดเอาเองเนี่ย ที่ฉันเตือนเธอเมื่อเช้าเนี่ยนะ
คุณพี่ขา น้ำส้มเย็นๆค่ะ
ขอบใจนะกัญญา
คุณพี่คะดื่มสิคะกำลังเย็นๆ
จ้ะ
คุณพี่คะ คนไข้วันนี้ค่ะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ขอโทษนะคะ ฉันขอตัวก่อน คุณพรสจะได้ ดื่มน้ำส้มตามสบาย ขอโทษนะคะคุณกัญญา
เชิญ คุณพี่คะดื่มน้ำส้มสิคะกำลังเย็นๆนะคะ
จ้ะ
หยุดนะ อย่าหนี หยุดนะ เฮ้ยหยุดนะ อย่าหนี
กลับให้ได้ทศ
หยุดนะขโมย
ไปไหน ไล่ทันไล่ทัน
หยุดนะ
ทศ จับเลย
หยุดนะ
อะไร อะไรในมั่น
สงสัยขโมยครับคุณหมอไอ้ชดไล่ไปนู่นครับ เป็นไงวะ
ไม่ทันครับคุณหมอ
เห็นหน้ามันไหม
ไม่เห็นครับ ไอ้มิ่งอะนะมันหลับสบายอะสิ
หลับสบายอะไร มันไปเฝ้าคุณทิพย์
ไม่มีอะไรก็แล้วไป มันคงไม่ย้อนกลับมาคืนนี้